สวัสดีครับ พบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้มีน้องๆหลายคนถามมาว่า ถ้าเกิดมือใหม่เนี่ยอยากจะเริ่มเล่นกีตาร์เนี่ยควรจะจับคอร์ดเป็นพื้นฐานเนี่ยกี่คอร์ดถึงจะสามารถเล่นเพลงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันตลอดทั้งคลิปนี้นะครับ รับรองว่าเรียนจบแล้วเนี่ยดูจบแล้วเนี่ยน้องๆจะเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะมีคอร์ดไว้สำหรับเล่นเพลงง่าย ๆ ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นสำหรับใครที่เป็นครั้งแรกที่ชมคลิปพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่องของพี่ปุ้ยนะครับอ่าโอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้คอร์ดทั้งหมดกันเลยครับ ครับคอร์ดแรกที่น้องๆจะต้องเจอนะครับ ในการเริ่มต้นของคีย์ C นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยน้องๆจะต้องตั้งสายให้ตรงกับพี่ปุ้ยก่อนนะครับอ่าโดยคลิปตั้งสายพี่ปุ้ยเอาไว้ข้างบนนี้นะครับ น้องๆสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็โหลดแอป Guitar Tuna นะครับ แล้วก็มาตั้งสายให้ตรงกับพี่ปุ้ยได้นะครับ โอเค คอร์ดแรกที่พี่ปุ้ยจะแนะนำก็คือคอร์ด C ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ไปลองจับดูครับ ครับผมสำหรับคอร์ด C นะครับน้องๆก็เดี๋ยวจะพี่ปุ้ยขึ้นไดอะแกรมให้ตรงนี้นะครับวิธีการนะครับก็ให้เราใช้นิ้วชี้นะครับ กดตรงนี้ เทคนิคการจับคอร์ดให้ง่ายนะครับ น้องๆอาจจะมาจับบริเวณใกล้ๆกับเส้น fret ตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยจะไปจับตรงกลางเนี่ยเป็นวิธีที่ถูกต้องแต่มันไม่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือให้เราเลื่อนมา เนี่ยจะได้เสียงเดียวกัน เราจับตำแหน่งไหนก็ตามมันจะให้เสียงเดียวกัน แต่ตำแหน่งนี้มันจะทำให้การกดสายง่ายที่สุดนะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของ มันไปดีดโดนโดนตรงสายหนึ่งตรงนี้นะครับ เสียงมันจะบอดให้เราเอียง นะครับ จิกปลายนิ้วลงนะครับ แล้วค่อยวาง ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับก็คือ นิ้วกลางนะครับ ตรงนี้แล้วก็นิ้วนางตรงนี้ ตามไดอะแกรมนะครับ สังเกตนะครับพี่ปุ้ยยังคงจับ ให้มันอยู่บริเวณใกล้ๆกับเส้น fret มากที่สุด นะครับ ส่วนการดีดสายหกสังเกตว่ามันจะมีเครื่องหมายตัว X ทาบไว้ แสดงว่าเราไม่ต้องดีดสายนี้นะครับ จะกลายเป็นเสียง C แบบนี้ครับ อ่าลองมาจับกันดูนะครับ อ่าน้องๆก็คงจะจับได้แล้วใช่ไหมครับสำหรับคอร์ด C อ่าคอร์ดต่อไปครับที่น้องๆจะต้องเรียนรู้นะครับ ก็คือ คอร์ด E minor ครับ ครับผมคอร์ดต่อมาครับคอร์ด E minor นะครับ ต่อเนื่องจาก C นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นฟอร์ม E minor ง่ายๆ โดยให้ยกนิ้วนางออกนะครับ แล้วก็เลื่อนนิ้วชี้ขึ้นมา บนสายห้านะครับ ตามไดอะแกรมแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครลองเปลี่ยนจาก C มาเป็น E minor น้องๆจะเห็นถึงความสัมพันธ์ของมันนะครับ ว่าไอ้สองคอร์ดเนี่ยมันต่อเนื่องกัน ส่วนการดีดคอร์ด E minor นะครับ เราจะดีดหกเส้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับผมหลังจากคอร์ด E minor นะครับที่น้องๆได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับคอร์ดต่อมาเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับก็คือคอร์ด A minor ครับ ครับผมคอร์ดที่สามครับเป็น A minor ฮะก็คือจับแบบนี้นะครับ เหมือนกับ C นะครับแต่เรา ย่นนะครับนิ้วนางมาอยู่ข้างล่าง นิ้วกลางนะครับ ก็จะได้เสียงนี้นะครับหรือเมื่อกี้ถ้าใครมาจาก E minor นะครับก็เลื่อนนิ้วชี้มาสายที่สองช่องที่หนึ่ง แล้วก็นิ้วนางเข้ามาซ่อนนะครับอยู่ใต้ก็คือกดสายที่สามช่องที่สองนั่นเองนะฮะ ส่วนการเล่นนะครับดีดห้าเส้นนะครับ อ่าก็จะเป็นคอร์ด A minor นะครับ ครับผมหลังจาก A minor นะครับคอร์ดต่อมาครับคอร์ด D minor ครับไปจับกันเลยครับ ครับผมคอร์ดต่อมาครับจะเป็นคอร์ด D minor นะครับ จับลักษณะแบบนี้นะครับ D minor เราจะดีดสี่เส้นนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าหลังจาก D minor นะครับก็จะมาเป็นคอร์ดที่น้องๆหลายคนเป็นใบเหมือใบเมากันใช่ไหมครับนั่นก็คือคอร์ด F ครับไปจับกันเลยครับส่วนเทคนิคคอร์ด F นะครับพี่ปุ้ยเอาไว้ข้างบนนะครับเทคนิคจับยังไงให้ง่ายพี่ปุ้ยทำคลิปเสริมไว้ให้แล้วอย่าลืมเข้าไปชมกันนะครับ ครับผมคอร์ดต่อมานะครับก็คือคอร์ด F นะครับ เทคนิคการจับคอร์ด F นะครับพี่ปุ้ยจะใช้บริเวณ สันมือข้างมือตรงนี้นะครับ จับจะไม่จะไม่แอนจะไม่จับ ยื่นขึ้นมาอย่างนี้นะครับนิ้วโป้งอ่านิ้วชี้ขอโทษทีนิ้วชี้ก็จะอยู่ประมาณ เฟดประมาณนี้นะครับแล้วก็กดนิ้วกลางลงมาแล้วก็ นิ้วนางนิ้วก้อยแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับอยากกดง่ายให้เรากดบริเวณใกล้ๆกับเส้นลวดเส้นเฟดตรงนี้นะครับแล้วก็ดีดหกสายได้เลย ครับคอร์ดต่อมาครับ คอร์ดสุดท้ายที่เรียกว่าเป็นคอร์ดส่งสำหรับคีย์ C นะครับนั่นก็คือคอร์ด G ครับ ต่อมาครับเขาเรียกว่าเป็นคอร์ดส่งของคีย์ C นะครับนั่นก็คือคอร์ด G ครับจับแบบนี้ฮะ คอร์ด G เราจะเล่นทั้งหมดหกเส้นเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับ ส่วนวิธีการที่เราจะเล่นต่อกันอาจจะเป็น C E minor A minor D minor F แล้วก็ G อ่าแค่นี้นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นเป็นเพลงได้แล้วนะครับ พี่ปุ้ยเชื่อว่ามีเพลงมากมายที่ใช้ progression นะครับ หรือทางคอร์ดอย่างที่พี่ปุ้ยสอนมาสำหรับมือใหม่พี่ปุ้ยแนะนำให้ลองฝึกจากช้าๆนะครับ เอาให้เคลียร์ก่อนให้ชัดก่อนนะครับ ส่วนน้องๆ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ถามพี่ปุ้ยด้านล่างได้เลยนะครับ รับรองจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้สนุกกับการเล่นกีตาร์ครับ ครับผมเป็นไงครับน้องๆสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้สาระนะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรนะ พี่ปุ้ยให้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ พี่ปุ้ยมีกิจกรรมแจก pick นะครับจำนวน สองรางวัลนะครับ เป็นสองรางวัลแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมาสุ่มผ่านไลฟ์นะครับอ่าเดี๋ยวไลฟ์ตอนไหนเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะคอมเมนต์บอกอีกทีนึงนะครับว่าผู้โชคดีเป็นใคร อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe ก่อนนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ ทุกคลิปและทุกไลฟ์ที่พี่ปุ้ยมีของรางวัลจะมาแจกน้องๆเป็นประจำที่ Channel PeterGBS สำหรับตอนนี้พี่ปุ้ยต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ